jk นำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกับรถเก๋งมือสองนะคะ คันนี้เป็นรถยนต์ปี สองพันสิบ ค่ะ มาด้วยราคาตัดเงินสดเลยนะคะ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะทุกท่านกับรถ Honda Civic ค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะคะ เครื่องดีไม่แก๊สค่ะ รถเกียร์ออโต้นะคะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ เพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนตู้ล้างระบบใหม่เลยนะคะ เอาไปใช้งานกันได้ยาวๆ ช่วงล่างเงียบ เครื่องเกียร์ดี เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลค่ะ ด้านหลังกว้างๆเลยนะคะ อุปกรณ์ช่วยเหลือยังอยู่ครบ ห้องเครื่องสวยค่ะ รถไม่เคยติดแก๊สนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ เติมได้นะคะ เอกสารมีครบค่ะ ภาษีพรบปีหกแปด หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สนใจสามารถเจรจาต่อรองหน้ารถกันได้ นัดหมายเข้าดูตัวจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ ติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ไว้พบกับ jk ได้ใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ